เทศบาลเมืองเบตงค่ะได้เปิดรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลของ เมืองเบตงค่ะแทนตำแหน่งที่ว่างเขตเลือกตั้งที่ 3 ค่ะ บรรดาผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเขตเลือกตั้งที่ 3 ต่างเดินทางมายังอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองเบตงชั้น 3 ห้องศูนย์เครือข่าย 28 ชุมชน เพื่อสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเขตเลือกตั้งที่ 3 แทนตำแหน่งที่ว่างตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ค่ะเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16 น.โดยมีนายอัธพงษ์แวสือนีขออภัยค่ะแวสือนิผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองเบตงนายสุทธิพงษ์สาสรินกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองเบตงเจ้าหน้าที่กกต.เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเบตงและประชาชนร่วมสังเกตการณ์ค่ะ
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองเบตงกล่าวว่า ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาเห็นชอบ ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเขตเลือกตั้งที่ 3 แทนตำแหน่งที่ว่าง จึงประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเขตเลือกตั้งที่ 3 แทนตำแหน่งที่ว่างลง เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 โดยให้จัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงในวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 ซึ่งมีผู้สมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเขตเลือกตั้งที่ 3 แทนตำแหน่งที่ว่างจำนวน 3 คน คือนายปรัชญาศรีจันทร์เจริญ เป็นผู้จับได้หมายเลข 1 นายวิชัยว่องพันงาม เป็นผู้จับได้หมายเลข 2 และนายประยุทธ์อดิธนกุลเป็นผู้จับได้หมายเลข 3 ครับ